สวัสดีครับ พาข้าวสุกออกมาเดินเล่นครับ ไปไม่เป็นเลยครับ ข้าวสุกไปไม่เป็นเลยครับ <laughs> แม่ใส่เชือกไว้กลัวน้องหลุดโอ้ยเดินกระเพกกระเพกกระเพก โอ้ยเก่งจังเลยเดี๋ยวแม่จะพาออกมาเดินเรื่อยๆนะลูกนะ เดี๋ยวกลางวันให้ข้าวสุกเดินเล่นอยู่นี่ ถ้าไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาผ้าปิด กันแสงความร้อนทางนี้ ไว้ให้ข้าวสุกมาเดินเล่นตรงนี้ จะได้ไม่ต้องอยู่ที่แคบๆนะลูกนะ อยากขึ้นใช่ไหมลูก ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมลูก อยากขึ้นใช่ไหม อยากขึ้นชั้นใช่ไหม หืม อยากขึ้นชั้นไหมลูก ตอนนี้ไม่มีแดดนะคะ น้องก็มาอยู่ได้ อยากขึ้นชั้นไหมลูก อยากไหมโอ้ย ข้าวสุกออกมาเดินเล่นครับ มาเล่นสวนหย่อมครับ เดี๋ยวแม่จะให้คนมาตัดต้นมะม่วงนี้ทิ้งนะคะ มันตายแล้วเนาะ มันตายแล้วแม่เก่งเดี๋ยวจะตัดทิ้งค่ะ เดี๋ยวโทรเรียกให้เขามาตัดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรเรียกเขามา ข้าวสุก ข้าวสุกไปไม่เป็นเหรอลูก แม่จะไปทางไหนแม่ ข้าวสุกไม่เคยออกมาที่กว้างแบบนี้เลยแม่ อ่ะเดิน เดิน เดินดูสิ อ่ะเดิน แม่เอานี่ออกให้ แม่เอาเชือกออกให้นะ เชือกออกให้ข้าวสุกนะ อ่ะเล่นลูกบอลไหม ข้าวสุกอ่ะอึ๊บ เล่นลูกบอล ไม่เอา สำรวจก่อนแม่ ไม่เคยมาแม่ขอสำรวจหน่อย สำรวจไปนะ สนุกไหมอ่ะลูกบอลมา ครับสนุกไหมลูก สนุกไหม สนุกไหมลูก สนุกไหมครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นใหญ่ ไม่เคยออกมา ตื่นเต้นใหญ่เลย ครับ เดี๋ยวก่อนแม่ สำรวจก่อนแม่ ดูก่อนแม่ว่ามีอะไรบ้าง ดมดูก่อนแม่ สำรวจใหญ่เลย <laughs> สำรวจใหญ่เลย ไม่สนใจของเล่น <laughs> อ่ะ โดดขึ้นไหวไหม ให้แม่อุ้มไหม อ่ะ ขึ้นได้ แม่ไม่ต้อง แม่ไม่ต้อง หนูขึ้นได้ หนูเก่งแม่ อ่ะ กว่าจะโดดขึ้นสำรวจนานเลยนะ อ่ะ ขึ้นมา ขึ้นอีกไหม ขึ้นอีกชั้นไหม อีกชั้นไหมลูก ยังเข้ากลุ่มไม่ได้นะคะ ข้าวสุกยังเข้ากลุ่มไม่ได้ เพราะว่าต้องอยู่คนเดียวก่อน แม่ยังไม่ไว้ใจข้าวสุก ถ้าข้าวสุกทำหมันแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็น่าจะง่ายขึ้นนะคะ ให้ข้าวสุกกินยาครบ10วันก่อนนะคะ ลดค่าตับก่อนนะคะ ข้าวสุกถึงจะไปทำหมันได้เนาะ ขึ้นอีกชั้นก่อนแม่ ขึ้นอีกชั้นก่อนแม่ อุ้ย โอ้โห เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลย วันนี้ลมเย็นไม่ร้อนนะคะ ข้าวสุกออกมาได้ ข้าวสุกนี่ที่ลับเล็บอยู่นี่นะลูก ข้าวสุก ที่ลับเล็บมาให้ สำรวจนานมากเลย ขึ้นชั้นไหนต่ออีก จะไปชั้นไหนต่ออีก อยากจะมีเพื่อนเล่นสักคนไหม เอาเข้ากล้องมาดีไหม เพื่อนเล่นน่ะ หืม น่ะ เรียกอยู่นั่นน่ะ เอาเข้ากล้องมาไหม ถ้าเข้ากล้องมาไม่ต้องใส่เชือกคอ <laughs> เขาสุกไว้กลัวทำร้ายเข้ากล้อง อ่ะ ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงแม่ แม่ขึ้นยังไงแม่ โอ้โห ขึ้นได้ด้วย เก่งมากเลย เก่งมากๆเลย ข้าวสุกเก่งมาก โอ้โห นั่งสบายใจเลยคราวนี้ นั่งสบายใจเลย สบายเลย โอ้โห ครั้งแรกที่ออกมานอกบ้านครับ ครั้งแรกที่ได้ออกมาเที่ยวนอกบ้านครับ มีความสุขจังเลย ไหนเดินมาทางนี้สิ เดินมาหาแม่ เดินมาลูก ข้าวสุกเดินมา สำรวจนานมาก ไม่ยอมเดิน สำรวจก่อนแม่ ดูก่อนแม่ ข้างนอกมันมีอะไรบ้าง ไม่เคยเห็น ข้างนอกมีอะไรบ้างแม่ นั่นบ้านหลบฝนทางโน้น มองใหญ่ หันหน้ามา หันหน้ามาลูก ข้างนอกไม่มีอะไรหรอก มีแต่แสงแดด กับความลำบาก มีแต่ความร้อนกับความลำบากลูกข้างนอกอ่ะ ไม่ต้องมองไป ไหนหันมา ไหนหันมาชี้ เห็นคนเดิน มองคนเดิน ข้างนอกมีแต่แดดกับความลำบากและความอดอยากลูก ไม่ต้องมองนะ ไม่ต้องคิดมองไปเนาะ ถ้าลองหลุดไปสิอดอยากเลย ไม่ได้กินเลยเห็นไหม ลำบากด้วย ตากแดดตากฝนตากลม ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ใช่ไหม อยู่เนี่ยสุดแสนจะสบาย ใช่ไหม ไม่ต้องลำบาก จะเดินมาไหม เดินมา เดินมาหาแม่ เดินโชว์หน่อยเร็ว ข้าวสุกเดินโชว์ มา โอ้ย ยังสำรวจไม่เรียบร้อยเลยแม่เอ้ย ยังสำรวจไม่เสร็จเลยแม่เอ้ย อีกนานแม่ สำรวจให้เสร็จก่อนแม่ <laughs> ไม่เคยเห็นข้างนอกไง ไม่เคยเห็นข้างนอก มองใหญ่เลย เอาไง <laughs> เดี๋ยวค่อยต่อคลิป2นะครับผม ต่อคลิป2สำรวจบ้านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ้าวมาแล้ว <laughs> มาแล้ว ต้องเดินแบบเหมือนข้าวต้มไหม ต่อคลิป2เดินแบบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ